คนปากดำคล้ำดำกรรมพันธุ์แก้ได้ด้วยตัวนี้เลย
จากใจคนที่ใช้ทาจริงทุกวันชาให้ตัวนี้ number one ของชาเลยค่ะ ใครที่ตามชามาเนี่ยจะเห็นว่าชาใช้ตัวนี้ตลอด ทาได้ทั้งเช้ากลางวันก่อนนอน ทาไปเที่ยวทาอยู่บ้านทาเลี้ยงลูก คืออยู่ในทุก moment ของชาจริงๆ นี่นะคะทาตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะ ทาบางๆ เนื้อเซรั่มเนี่ยก็จะซึมแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นกับริมฝีปาก นอนในห้องแอร์ก็ไม่ทำให้ปากแห้งค่ะ Morning ในฐานะคนใช้จริงชาใช้หมดไปหลายหลอดแล้วนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยช่วยบำรุงให้ปากดูอมชมพูเป็นธรรมชาตินะคะ จากปากดำเป็นปากอมชมพู ใช้ดีจริงๆ แล้วที่ชอบมากเนี่ยก็คือให้ความชุ่มชื้นนาน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ชาใช้ทาระหว่างวันเนี่ยปากไม่แห้งเลย ใครอยากปากอิ่มฟู ปากฉ่ำ ไม่งอเข็มต้องตัวนี้ไอเทมเด็ดแห่งปีของชาค่ะ